ดีค่ะ วันนี้ร้านนิตยารถบ้านนะคะสามล้อกระบะบรรทุกมือสอง จะมารีวิวรถสามล้อ 200 cc นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้จะเป็น XIN WANG นะคะ สภาพรอบคันก็จะประมาณนี้เลยค่ะ กระบะเปิดได้3ด้านนะคะ สามารถยกลำได้ด้วยมือค่ะ สภาพรอบคันก็จะประมาณนี้นะคะ กระบะไม่ผุนะคะ กระบะไม่ผุ กระบะสวยนะคะ ตัวนี้จะมี เกียร์สโลหน้าเพลาจากโรงงานนะคะ ชุดใหญ่เลย ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะคะ ตัวนี้จะมี เป็นขาสตาร์ทค่ะ ฝั่งนี้จะมาดู นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น เกียร์เดินหน้าถอยหลังค่ะ อันนี้จะเป็นเกียร์1 2 3 4นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือค่ะ อันนี้ เป็นกล่องเก็บสัมภาระนะคะ สามารถนั่งได้ถ้าไม่หนักมากก็นั่งได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแม่ค้านี่อาจจะหนักมาก โอเคค่ะ นี่จะเป็นสภาพรอบคันนะคะ เราจะมาดู ระบบ อันนี้เป็น เปิดนะคะ อันนี้คือแม่ค้าขับไปนะคะ2 กิโลนี่คือแม่ค้าขับ ไฟโชว์นะคะ อันนี้เป็นเกียร์ว่างนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่ม off run นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟไฟหน้า อันนี้ปิดไฟหรี่ไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะเนี่ย ด้านล่างเปิดไฟนะคะเป็นปุ่มสตาร์ท แล้วก็จะมีแตรนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็ไฟต่ำสูงค่ะบนนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นไฟต่ำสูง เราจะมาดูระบบสตาร์ทนะคะ อันนี้ก็สตาร์ทแล้วก็เบิ้ลเขานิดนึงค่ะ อันนี้แตรดังนะคะ แตรดัง เรามาดูไฟ อันนี้เป็นไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่สวยมากเลยค่ะลูกค้า อันนี้เป็นไฟตานะคะ ไฟหน้า แล้วจะเป็นไฟ ต่ำ ไฟต่ำ ไฟสูงนะคะ ไฟเลี้ยว นี่นะคะ ไฟเลี้ยว อันนี้เลี้ยวซ้ายนะคะ ออกปกติออกครบนะคะ แต่ก็ดังนะคะ เรามาดู ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายออกครบนะคะเนี่ยค่ะ ไฟท้ายออก ไฟเลี้ยวออกนะคะ โอเคค่ะ คลิปต่อไปเราค่อยมาดูระบบการใช้งานนะคะ แล้วก็รีวิวระบบรอบคันอีกรอบค่ะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักแชทหรือแอดไลน์ก่อนได้นะคะ 0928350233 ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 53,500 บาทนะคะ ถ้าปริมณฑลหรืออะไรสามารถทักแชทมาได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถส่งฟรีได้ค่ะ หรือว่าถ้าไกลมากก็มีค่าจัดส่งตามระยะทางนะคะ โอเคค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากได้สีอื่นก็มีนะคะ มีสีแดง สีแดง 200 cc เหมือนกันค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทักแชทมาได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ